Patch Note กับอัปเดตใหม่ใน Anime Vanguards เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่ารายละเอียดยิบย่อยเนี่ย หรืออะไรที่มันอัปเดตเข้ามาเนี่ย มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงและมีอะไรที่อัปเดตเข้ามากันบ้างนะครับผม อยากเติม game pass อยากได้ Robux Fz Shop มีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม ระบบ gift game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rival Anime Vanguards พร้อมทั้งบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ลองเลือกใช้บริการได้เลยที่ Fz Shop ลิงก์อยู่ข้างใต้ description นะครับ ZNOOZE ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในหน้าอัปเดตของ Anime Vanguards Shadow Dominion นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งอ่านกันแบบยาวๆเลยนะ เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ แล้วผมก็ทำการอ่านคร่าวๆมาแล้ว เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแบบไปเรื่อยๆ ทีละบรรทัดนะ ก็เดี๋ยวจะสลับกันไปครับกับรายละเอียดในเกมเนาะบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้รายละเอียดที่มันครบๆนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยลองทำเป็นการนั่งอ่าน patch note ยาวๆมาเลยนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะชอบหรืออะไรยังไงบ้าง ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าเออแบบนี้มันโอเคหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวเราไปอ่านกันที่บรรทัดแรกกันก่อนเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ๆกันนะครับผม โอเคครับ นี่คือ patch ของ Shadow Dominion นะครับ หรือ patch สี่จุดห้า ของ Solo Leveling นั่นเองนะครับ คือฟีเจอร์หลักๆ เนี่ย ก็คือจะมี สาม unit เข้ามาใหม่เนาะ จะเป็น Vanguard Evolution นะครับ เป็นครั้งแรกนะที่ Anime Vanguard เนี่ย มีการ Evolution จาก Mythic ขึ้นไป Vanguard ได้นะครับ unit ที่เราจะได้รับก็คือซงจินวูอิกริสนั่นเองนะครับ ตัวละครเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ คือผมยังไม่ได้นะ เพราะมันเพิ่งอัปเดตนะครับ นี่เลยนะ คือคุณก็เอาซงจินวูเนี่ยไปกด evo ตรงนี้นะครับ จะเห็นเลยว่ามันจะเป็นซงจินวู and อีกริสตรงนี้เลยนะ สิ่งที่จะใช้เนี่ยมันเป็น Elixir of Life นะครับ ซึ่งสามารถหาได้จากดันใหม่นะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็น Dungeon Unit นะครับ Dungeon Unit เนี่ยจะอยู่ใน raid เลยนะครับ นี่ว่าไปที่ raid เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลัง raid เลยนะ นี่ ตัวละครลับใน patch นี้นะครับก็คือชเวนะครับหรือว่าชอยจองอินนั่นเองนะชเวจองอินของเรานั่นเองนะครับทำการ create match ไปนะครับ แล้วเนี่ยมันจะอยู่นี่นะครับ เป็นตัวละครจักรพรรดิเพลิงนะ อารมณ์แบบนั้นนะครับ แล้วก็จะมีกุญแจด้วย Red Key เนี่ย เวลาที่ drop ออกมาเนี่ย มันจะทำอะไรได้ Red Key เนี่ยมันเอาไว้หาของ EVO ของซงจินวูกับอีกิสนะครับ ก็คือไอระดับ Vanguard ที่ให้ดูไปเมื่อกี้แหละนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่ง unit ที่เข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นฟรีเลนนั่นเองครับฟรีเลนเนี่ยจะอยู่กลางพาซ่าเลยนะ ก็คือ World Line ชั้นห้าสิบนั่นเองนะครับ ผมว่าหลาย ๆ คนเนี่ยปกติแล้วจะไต่ World Line ตอนที่แบบอัปเดตมันช้าๆ หรือแบบเออมาทีหลังเลยนะครับ แต่ตอนนี้ฟรีเลนมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับชั้น ห้าสิบนะแล้ว East Date ก็ออกไปแล้วอย่างที่เคยบอกไปนะครับ ใครอยากได้ฟรีเลนเนี่ยก็ต้องรีบมาหานิดนึงนะ แต่ว่ามันยังจะไม่ได้หายไปเลยหรอกแค่ patch นี้ผมเดาว่าหลาย ๆ คนคงหาฟรีเลนก่อนนะครับ เพื่อมาทดลองนะตัวอวยหลาย ๆ คนนั่นเองนะครับ แล้วก็ผู้พัฒนาเนี่ยฝากมาถึงนิดนึงนะครับว่าการพัฒนาของซงจินวูกับอีกิสที่เป็นระดับ Vanguard เนี่ยไม่ต้องรีบทำนะครับ เพราะมันจะเป็นระบบที่มันอยู่ถาวรและใช้เวลานานมากๆในการทำเนาะก็ เรียกได้ว่าไม่ต้องรีบทำอ่ะค่อยๆเล่นไปนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อยากให้เร่งรีบเล่นได้แต่วันแรกและ อีโว เลยอะไรเงี้ยเออออกแบบมาไม่ได้ให้ให้ทำแบบนั้นเนาะต่อมานะครับก็จะเป็นสกุลเงินใหม่กับ dungeon ใหม่ก็อย่างที่บอกไปครับก็คือด่านของ dungeon นั่นเองเนาะ dungeon shop นั่นเองคุยที่ซงจินวูเลย มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเหรียญเนี่ยเอามาแลกกุญแจได้เพื่อหาของ อีโว แล้วก็เบรุเนี่ยจะมาในลักษณะของ Familiar นะครับก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเอง แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วย ปีกนะครับ Shadow Flying Ant นะอ่าเป็นสัตว์เป็นสัตว์ขี่นั่นเองเป็นสัตว์ขี่นะเออก็คือแบบอารมณ์แบบว่าขี่หมีขี่อะไรเงี้ยเออก็น่าจะเป็น Shadow Flying Ant นี่เอง และ Jewel เนี่ยน่าจะเป็นของ Evo ของตัวใหม่นะครับก็คือตัว Secret ในดันนั่นเองอ่ะแล้วก็มาแลกของเหมือนเดิมครับมาถึงร้อยชิ้นนะ trade reroll รอบนี้นะครับของอิ่มๆกันเลยก็ขยันเล่นกันนิดนึงนะครับสำหรับโหมด Dungeon Shop นะ แล้วบอสเนี่ยในด่านเนี่ยก็จะมี Ant Queen กับ Ant King นะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้กุญแจมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมเล่นตาเดียวนะครับคือ Red Key เนี่ยมันเอาไว้ Sacrifice ผมไม่รู้เหมือนกันอะไรแต่ quest ของผมตอนนี้คือต้องฆ่า Ant King ห้าสิบตัวเนาะอืม ต่อมานะครับจะมีระบบใหม่ในด่านนะครับก็คือระบบ Tunnel Mechanic นะครับเป็นระบบอุโมงค์เนาะก็คือจะปล่อยมอนออกมาเยอะมากๆประมาณเก้าน่าจะเก้าอุโมงค์เลยมั้งจะปล่อยมอนออกมาแบบไม่หยุดเลยนะครับก็เรียกได้ว่ามดบึ้มๆเลยก็ไปลองเล่นกันดูได้ครับเป็น mechanic ใหม่ที่เขาใส่เข้ามานะครับสำหรับ Anime Vanguards นะครับ แล้วก็จะมี Modify ใหม่ด้วย Modify เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ patch ดันดันเลยก็คือจะเป็นการ์ดใหม่นะครับอ่ะเขาไม่ได้ใส่รูปเข้ามานะแต่จะเป็น Modify ใหม่นะครับก็คือเรื่องของการ์ดใหม่นั่นเองเวลาก่อนเริ่มเกมเนี่ยเราจะสามารถเลือกการ์ดได้เนาะมันจะมีเป็น Lifeline นะครับก็คือ เวลาที่เราเล่นพลาดเนี่ย อันนี้ก็คือจะ regenerate livestock ให้หนึ่งอันนะครับทุกๆห้า wave เนาะสามารถเอาไป stack กับพวกตัวละครที่มันลดลดเลือดบ้านแล้วจะเก่งขึ้นอะไรเงี้ยเล่นได้นะแล้วก็จะมี Exterminator นะครับก็คือ unit ได้รับบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งนะครับที่มี Ant Tunnel ปรากฏขึ้นก็คือเป็นอุโมงค์อื่นๆปรากฏขึ้นเนี่ย damage ของ unit เราก็จะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คงจะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งเอาไว้เล่นนะครับผม โอเคจะประมาณนี้เลยแล้วรายละเอียดต่อไปก็เป็น Red Key เนาะซึ่งผมอธิบายไปหมดแล้วนะครับว่ามันจะทำอะไรยังไงได้บ้างต่อมานะครับเป็นร้านร้านนะครับผมก็ให้ดูแหละเมื่อกี้นะครับข้ามไปได้เลยนะครับ อีกระบบหนึ่งนะครับที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยเป็นระบบที่น่าจะเป็นรายวันนะคือ Boss Bounty ครับ Boss Bounty เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับให้กดไปที่ Play นะเออกดไปที่ Play ก็ได้นะไปที่ Story ครับ ไอ้ระบบ Boss Bounty เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ Enemy Index นั่นเองนะ Boss Bounty มันจะเป็น quest ให้เราเล่นรายวันนะครับก็คือเนี่ย ก็จะได้ reroll หนึ่งอันนะครับรายวันแล้วก็ได้เพชรด้วยสามารถที่จะกด play ไปได้เลยนะกด play มันก็จะพาไปด่านนั้นแล้วเราก็เล่นแล้วพอเราเคลียร์ด่านนี้เสร็จปุ๊บก็จะได้ของมานะครับเป็น quest เพิ่มเติมให้เราเล่นมือเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ได้ของได้ reroll หนึ่งอันได้เพชรอะไรอย่างนี้มาสุ่มของเพิ่มเติมเนาะเขาบอกว่ามันจะ reset พร้อมกับ Daily Challenge นะครับผมแล้วก็ร้าน Go Shop ด้วยนะจะประมาณนี้นะสำหรับระบบใหม่ที่เข้ามานะครับเป็น Boss Bounty เล็กๆน้อยๆแล้วก็อีกระบบหนึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ ยู ไอ ใหม่นะครับก็คือ Mailbox นั่นเองนะ Mailbox เนี่ยเขาจะส่งพวกรายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเดตทั้งหมดมาใน Mailbox นะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องมานั่งอ่านรายละเอียดข้างบนแบบผมแบบนี้นะ ก็มันก็จะไม่วุ่นวายนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นระบบบันทึกเครื่องแต่งกายนะครับผม อันนี้เลยแต่ผมลองใช้แล้วมันยังคงมีบั๊กอยู่ครับ ก็คือระบบ cosmetic นั่นเองนะ ระบบ cosmetic อ่ะยังมีบั๊กเกี่ยวกับ วี เอฟ เอ็กซ์ อยู่นะครับ ก็คือสามารถเซฟไอ้พวก cosmetic ที่เราใช้เนี่ยแล้วกด create new แล้วกดเซฟไปได้เลยนะ มันจะสร้างขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ อ่า แล้วเราก็สามารถจะเซฟรายละเอียดตัวละครที่เราใส่ได้ หรือว่าโหลดมาใช้ได้ก็อาจจะลบออกได้ด้วย ตั้งชื่อใหม่ได้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดู ก็คือเนี่ยกดโหลดได้เลย อันนี้ผมก็เซฟไว้ เห็นไหม แต่สิ่งที่มันยังบั๊กอยู่ก็คือ วี เอฟ เอ็กซ์ มันยังบั๊กครับ มันยังจะยังไม่มานะ อ่ะผมโหลดกลับไปอันเก่า ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของ World Line Season สาม นะ อ่ะ อันนี้ก็อย่างที่บอกครับ S D ไปแล้ว แล้วก็ Secret เป็นตัวใหม่ครับ เป็นฟรีเลนชั้น ห้าสิบ เนาะ ใครอยากได้ก็รีบไปหากันนะครับ ความสำเร็จใหม่นะครับ หรือว่า Achievement ใหม่นั่นเองนะ Achievement ใหม่เนี่ยจะมีในเรื่องของ รายละเอียดเพิ่มเติมเลยนะไอ้นี้ The Big Can of Raid อะไรเงี้ย ก็ลองไปทำกันดูครับ Achievement เนี่ยจะปลดพวกของรางวัลให้เรามากมายก่ายกองเลย หากคุณปลดครบเนาะ ก็ลองไปไปไปแบบเล่นดูนะครับ แล้วก็จะมี Goddess of Lightning ด้วยอันใหม่นะครับ เป็นของโยรุจินะ ใครเป็นแฟนโยรุจิอย่าลืมไปเก็บ Goddess of Lightning ด้วยครับ จะได้ profile banner ของเธอมาด้วยสวยมากๆ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ profile banner profile banner ก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาเหมือนกันนะ อ่า นี่คือน่าจะของโยรุจิครับนี่สำหรับ main ของเธอนะ ภาพสวยมากๆนะครับ เป็น artist ของทีม Anime Vanguard นะเขาวาดเขาเขาวาดมาเนาะ ก็จริงๆมีอีกหลายตัวเลยครับ ให้เก็บเนี่ย ถ้าคุณเป็นแฟนตัวไหน หรือคุณเป็นอ่าเป็นติ่งตัวละครตัวไหนเนี่ย ก็ไปทำซะ มันก็จะมีแบนเนอร์มาใช้เนาะล่าสุดก็จะมีอันใหม่ล่าสุดเลยก็คือ Mankind Weakness Hunter นะครับนี่ อันนี้จะเป็นอันใหม่เลยก็คือซงจินวูนั่นเอง ใครชอบก็ไปหาหรือว่าใครเป็นสายอนิเมะสวยน่ารักเนี่ยก็จะเป็น Art Goddess of Love นะครับ จากทีมงาน Anime Vanguard ก็ art เขาวาดมาให้นะครับ ล่าสุดผมก็ซื้อ Shadow Monarch อันนี้เป็นของเก่าแล้วเออก็ซื้อมาใส่สวยๆครับ อืม ก็จะ ประมาณนี้นะรายละเอียด Achievement ใหม่นะครับ คือต้องลองไปอ่านเอาเองอ่ะ มันมีรายละเอียดเยอะ มันมันมันมีเพิ่มมาประมาณ สี่ห้า ตัวเลยครับสำหรับ Achievement เนาะ แล้วก็เพิ่มชุด skin ใหม่อะครับสำหรับฟรีเลนนะฟรีเลนสามารถใช้ skin ได้ใช้ได้โดยเอ่อฟรีเลนนะครับ งงเหมือนกัน อ๋อ เป็น skin bundle นะครับ เป็น skin bundle น่าจะขายอยู่นะ สำหรับฟรีเลนนะ อ่า นี่ไงเฟิร์นเป็น skin ของฟรีเลนนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อ bundle สองพัน นะครับ แล้วก็มีมังกรด้วยขายเข้ามานะ Shadow Dragon Mount นะครับ หมื่น Robux เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ โอ้โห เรียกได้ว่าบ้าบอคอหอยพอก ก็ใครอยากได้ก็มาซื้อนะครับผมสำหรับมังกรนะอืมเพราะว่าในในใน raid ใน dungeon มันก็จะเป็นมดเนาะ ลบทรงผมของโมเดลออกจาก cosmetic ซะส่วนใหญ่อ่าบางตัวก็ลบทรงผมนะครับ ก็แค่นั้นแหละก็ลบทรงผมบางตัวก็ยังไม่ลบนะอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะ จัวบัสผมแม่งก็ยังมาเหมือนเดิมอยู่ อ่ะเฮ้ยแต่เนี่ยยังมีอยู่ อ่ะ อ่ะเอาผมหายไปแล้วแล้วหน้าตาผมแอบบักบักด้วยนะ patch เนี้ยไอ้ตรงหน้าตาผมอ่ะมันทะลุออกมาไม่รู้เขาไปทำอะไรนะครับ อิจิโกะล่ะ อ่ะผมหายไปแล้วครับใช่ผมหายไปแล้วจริงๆมันจะมีผมส้มๆแทงๆออกมาแล้วก็อัปเดตอัปเดตเกี่ยวกับโหมด sandbox ครับโหมดอ่าลองตัวละครเนาะก็เพิ่ม unit ของ สี่จุดศูนย์ เข้าไปแล้วอ่าก็คือเขาจะเพิ่มพวก unit ต่างๆเนี่ยใน patch ที่แบบเอ้ยอัปเดตต่อไปมันก็จะเพิ่มของ patch patch ล่าสุดที่เพิ่ง อัพทิ้งไปอะไรอย่างนี้นะครับก็พวกตัวละคร beast เนี่ยสามารถไปลองใช้งานได้แหละกับโหมด sandbox เนาะคือทดสอบดูว่าตัวนี้โมนาดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียด Quality of Life ซึ่งปรับปรุงมาเยอะมากๆแล้วก็จะมีเรื่องของอะไรอีกจะมีเรื่องของนี่ด้วยนะ เป็นเรื่องของรายละเอียดของ Bug Fix ต่างๆนะครับใครอยากเอามาอ่านเนี่ยก็ลอง เข้า Discord มาอ่านดูได้นะครับรายละเอียดมันแบบบานเลยตอนเนี้ย นะครับว่าเขาปรับอะไรบ้าง ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับรายละเอียดทั้งหมดของ patch patch นี้เนาะก็มาลองนั่งอ่าน patch note ดูใครเบื่ออะไรก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันคือผมก็พยายามจะให้รายละเอียดมันครบๆนะครับอันนี้ patch สี่จุดห้า รายละเอียดไม่เยอะแต่ก็ถือว่าเพิ่มเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันเพื่อนๆคิดยังไงกับ patch นี้รู้สึกสนุกอะไรยังไงหรือไปลองเล่นแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย